ผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์จากดอกไม้วัสดุ มีจุดเริ่มต้นมาจากเดิมทีตนและกลุ่มชื่นชอบดอกไม้อยู่แล้ว จึงได้คิดริเริ่มที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการทำผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์จากดอกไม้วัสดุ เพื่อเพิ่มมูลค่าของดอกไม้ อีกทั้งยังพัฒนารูปแบบทั้งตัวผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์
เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสร้างสรรค์ส่งเสริมอาชีพสำนักงานเขตมีนบุรีค่ะผลิตภัณฑ์ของพี่คือสิ่งประดิษฐ์จากดอกไม้วัสดุค่ะ
ค่ะ
ระดับที่ได้อยู่ตอนนี้ณปีปัจจุบันนี้คือสิบสามดาวค่ะดอกไม้ประดิษฐ์ของพี่เนี่ยประดิษฐ์จากผ้า
ค่ะ
ผ้าที่เป็นเป็นเอ่อเป็นผ้า เอ่อผ้าและปั๊มลายอัดแล้วก็เอาไปชุบน้ำยางกับกาวโดยที่เราจะมีส่วนผสมเพื่อเพื่อเคลือบผ้าให้อยู่ในสภาพปกติและคงทนและนานที่สุดค่ะคือการตัดผ้าตัดผ้าแล้วก็อัดลายโดยใช้การพิมพ์ลายโดยใช้ความร้อนอัด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอาแต่ละกลีบแต่ละใบเนี่ยชุบน้ำยาง จัดชุบน้ำยางแล้วก็ตาก
ค่ะ อืม
ทุกอย่างทำขั้นตอนเหมือนกันส่วนเรื่องสีสีก็คือการทำเอาชุบน้ำสีอะค่ะแล้วก็ตากเฉยๆซึ่งขั้นตอนไม่ได้ไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าอาศัยระยะเวลาในการที่จะรอแห้งเท่านั้น
ค่ะ อืม แล้วก็เอามาประกอบกัน
ใช่ค่ะพอทุกอย่างแห้งเรียบร้อยเราก็เอามาประกอบแล้วก็จัดจัดเข้าดอกเข้าช่อค่ะ
อ๋อ
ด้วยความสวยงามแลดูน่าซื้อหาไว้ครอบครอง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์จากดอกไม้วัสดุ เป็นสินค้าอีกชิ้นที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ บ้านเลขที่ สี่สองสอง สามเจ็ดสอง แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพ หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าหก ห้าสามสี่สี่ ติดต่อคุณ ดวงพร โรจณพร